สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวี วันนี้พาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ มาดูบรรยากาศการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา พูดคุยนะครับกับสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตอนนี้ประเทศเรานะครับกำลังเข้าสู่ในช่วงฤดูหนาวนะครับ มีลมพัดผ่านสายลมเย็นในตอนเช้านะครับแล้วก็กลางคืนเนี่ยอุณหภูมิจะลดต่ำลงนะครับ ซึ่งมันส่งผลต่อเป็ดต่อไก่ของเราที่เราเลี้ยงไว้อย่างไรนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียนะครับ ที่พบ ในการเลี้ยงไก่ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สภาพอากาศเป็นปัจจัยพื้นฐานปัจจัยหนึ่งนะครับที่มีผลต่อการเลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่นะครับสัตว์ปีกที่เราเลี้ยงไว้ในฟาร์มเนี่ยนะครับ มันส่งผลนะครับอย่างแน่นอน ฤดูฝนนะครับก็จะเลี้ยงอีก รูปแบบหนึ่งนะครับฤดูร้อนนะครับฤดูหนาวนะครับส่งผลแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับเป็นช่วงที่ไก่ไข่ค่อนข้างน้อยนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยนะครับมีการ ผลัดขนถ่ายขนนะครับผสมพันธุ์กันไม่ค่อยได้นะครับช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เวลาที่ ควรพักนะครับให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับได้หาโปรตีนนะครับไปสร้างให้ขนตัวเองนะครับงอกมาเต็มให้งอกมาสวยงามสมบูรณ์แบบนี้นะครับ พอหลังจากนั้นนะครับเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับช่วงปลายเดือนตุลาเป็นต้นมานะครับพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะครับไก่ก็เริ่มเต็มเริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่างๆนะครับ ทั้งเรื่องของผิวพรรณเรื่องขนนะครับเรื่องน้ำหนักนะครับเหมาะที่จะผสมพันธุ์เป็นอย่างมากนะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับซึ่งต่างจากฤดูฝนสิ้นเชิงนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับ ในเมื่ออากาศนะครับ ตอนหน้าฝนนี่เป็นอากาศที่เปียกชื้นนะครับความชื้นในดินในพื้นที่เนี่ยสูงนะครับพอฤดูหนาวเนี่ยก็ความชื้นลดลงนะครับอากาศก็เย็นลงพวกแม่ไก่นะครับก็จะมีความ สมบูรณ์นะครับแล้วก็ ใช้การกกไข่เนี่ย เวลาเพิ่มขึ้นนะครับมีเวลาในการกกไข่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ทำให้ไก่พวกนี้นะครับ ผลิตลูกได้แข็งแรงนะครับแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์นะครับมีภูมิต้านทานแล้วก็ ตายยากแล้วก็ไก่ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกไก่นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่1เดือน2เดือน3เดือน4เดือนนะครับไก่เหล่านี้เนี่ยจะกินอาหารค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้น คนเลี้ยงนะครับก็ต้องให้อาหารอยู่ในปริมาณที่เพียงพอนะครับให้ไก่ได้สะสมพลังงานนะครับเพื่อที่จะไป สร้างความอบอุ่นนะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับที่สำคัญก็คือไก่ช่วงนี้นะครับมันโตเร็วมากนะครับ 3-4 เดือนในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดนะครับในการเลี้ยงไก่นะครับ ในเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับก็จะมีลมที่พัดค่อนข้างแรงนะครับผมก็จะมีข้อแนะนำนะครับ ที่อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับได้ เอาไปลองปรับใช้ดูนะครับสำหรับ โรงเรือนนะครับถ้าใครเลี้ยงแบบโรงเรือนแบบเปิดนะครับลมสามารถพัดผ่านได้นะครับซึ่งแบบนั้นเนี่ยค่อนข้างเหมาะกับฤดูร้อนนะครับท่านผู้ชม โรงเรือนที่ว่าเนี่ยก็คือในช่วงตอนกลางคืนนะครับไก่ก็จะเข้านอนในเล้านะครับในฟาร์มของท่านนะครับ บางตัวอาจจะนอนที่ต่ำที่สูงก็แล้วแต่นะครับตอนกลางคืนเนี่ยอากาศค่อนข้างหนาวนะครับถ้ามีลมแรงๆรับลมเต็มๆนะครับหลายๆวันเข้านะครับ ไก่ของ ท่านนะครับก็อาจจะเป็นหวัดนะครับเป็นโรคหวัด เกี่ยวกับ โรคหวัดโรคอหิวาพวกนี้นะครับอาจจะเป็นโรคระบาดที่แพร่ในฟาร์มได้นะครับข้อป้องกันก็คือ ผมจะมีผ้าเป็นผ้าใบนะครับ เป็นผ้าใบหรือผ้าสแลนพวกนี้นะครับเอามากันลมไว้นะครับเอามาปิดลมไว้นะครับให้เข้าน้อยที่สุด นะครับเพื่อไม่เป็นการรบกวนเขาในช่วงเวลานอนนะครับในช่วงเวลากลางคืนนะครับเอามาปิดกั้นไว้นะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นภาพให้ดูนะครับแต่เป็นข้อแนะนำอีกข้อหนึ่งนะครับ วิธีนี้นะครับอาจจะช่วยป้องกันลมนะครับได้อย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะลมแรงแค่ไหน ก็ไม่สามารถเข้าไปในเล็ดลอดเข้าไปในคอกในฟาร์มเราได้นะครับป้องกันลมได้ในระดับหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการรักษาความอบอุ่นนะครับแล้วก็อุณหภูมินะครับภายในคอกที่เรา เลี้ยงไก่เอาไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็ลูกไก่นะครับลูกไก่ที่เพิ่งเกิดเนี่ยสำคัญมากนะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็อย่าลืมถ้าไม่ให้แม่ไก่เลี้ยงเองนะครับท่านผู้ชมก็ เปิดไฟนะครับให้ความอบอุ่นแก่เขาด้วย นะครับเพราะว่าอากาศในช่วงตอนกลางคืนเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับเย็นนะครับ ถ้าให้ความอบอุ่นเพียงพอให้อาหารเพียงพอนะครับถ้ารอดนะครับไก่ของท่านก็จะโตเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่เป็นข้อแนะนำนะครับสำหรับเรื่องโรคระบาดนะครับโรค อหิวาบ้างโรคหวัดบ้างนะครับมันพบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสภาพอากาศแบบนี้ถ้าไก่ตัวไหนไม่แข็งแรงนะครับเป็ดตัวไหนไม่สมบูรณ์นะครับก็จะเป็นหวัด ทีนี้ก็มีวิธีการป้องกันยังไงนะครับหาวิธีการอย่างแรกเลยนะครับเอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของเราก่อนนะครับก็คือพวกสมุนไพรพื้นบ้านนี่แหละนะครับเป็นสูตรดั้งเดิมของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่เคยใช้กันมานะครับ ก็คือเอาบอระเพ็ดนะครับเอาพวกบอระเพ็ดพวกขมิ้นพวกนี้นะครับ เอามาผสมน้ำนะครับแล้วก็ให้ไก่กินนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไว้นะครับ ถ้าสังเกตว่า1 วัน 2 วัน 3 วันเนี่ยไก่อาการไม่ดีขึ้นนะครับ เราก็หาวิธีพึ่งทางเคมีนะครับก็ไปร้านขายยานะครับที่ขายยาเกี่ยวกับสัตว์ปีกนะครับ บอกอาการให้เขาฟังนะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้มีความรู้นะครับเขาก็จะให้ยานะครับจัดยามาให้เรานะครับแล้วก็ ใช้ตามวิธีที่เขาบอกนะครับนั่นคือวิธีการที่2ของผมนะครับ แต่ถ้าไก่ของพวกท่านแข็งแรงอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะสภาพอากาศแบบไหนนะครับอากาศมันเปลี่ยนแปลงได้นะครับสุขภาพไก่ของท่านก็เปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะครับ การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือนะครับมันทำความสะอาดนะครับแล้วก็ให้อาหารเช็คอาหารดีๆนะครับแล้วก็ให้ยาวัคซีนตั้งแต่ลูกไก่ตัวเล็กๆนะครับจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันเป็นอย่างดีนะครับ ครับสำหรับข้อดีข้อเสียนะครับที่ได้เล่าไปคร่าวๆนะครับสำหรับในการเลี้ยงสัตว์ปีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่นะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับ ท่านสามารถรับฟังนะครับแล้วก็ เอาไปกลั่นกรองแล้วก็ไปลองปรับใช้ดูได้นะครับผมอาจจะพูดไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นบางส่วนที่เกิดจากประสบการณ์ ที่ผมได้ลองเลี้ยงมานะครับมาเล่าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังนะครับ ว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างเหมาะนะครับ ในการที่จะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็ดไก่หรือว่าลูกไก่ก็แล้วแต่นะครับ นำไปเลี้ยงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครมี พื้นที่เป็นทุ่งนานะครับอันนี้จะเหมาะมากที่สุดนะครับ ก็คือเวลาเกี่ยวข้าวเสร็จ นะครับ ข้าวก็จะหล่นลงบ้างตามพื้นที่นะครับที่ท่านอยู่นะครับก็สามารถนำไก่เนี่ย นะครับไปปล่อยนะครับไปคุ้ยเขี่ยไปหากินนะครับ ก็จะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็โตเร็วนั่นเองนะครับ นี่เป็น ข้อดีในช่วงฤดูหนาวนะครับเป็นอานิสงส์ในช่วงฤดูหนาวดีกว่านะครับที่จะส่งผลต่อการ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่บ้านไก่ชนไก่ไข่ไก่อะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้นนะครับ มันจะเกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทางบ้านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีไปด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ